นำท่านผู้ชมกลับมาที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเราเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองอย่างรวดเร็วเลยครับโอ้โหคู่แรกเกมเดือด จบไวนี่ครับคู่ที่สองไฟแดงเจมส์ศักดิ์ น้องโจดาบรันสารคามฝ่ายน้ำเงินแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าเก้าครับโอ้โหคู่นี้เจอกันในพิกัดน้ำหนักใหญ่เลยครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับ อ่ะตอนนี้ยกสองแล้วครับ
เอาละครับเริ่มจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับเจมส์ศักดิ์เตะซ้ายต่อยซ้ายแสงเทียนจิ๋วก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ยังชกในเกมตั้งรับอยู่นะครับแต่คู่นี้นี่อาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับ ใครจะพลาดก่อนกันเท่านั้นเอาเริ่มจะเตือนนี่นะครับพอบอกอาวุธแรงโอ้โดนหมัดซ้ายเข้าไปทำท่าแกว่งให้เห็นโอ้ยเบียดเข้าไปแล้วเริ่มลุกไล่แล้วนะครับทั้งหมัดเอาพยายามจะบวกศอกด้วยนะครับแสงเทียนจิ๋วเอาละครับใครจะพลาดก่อนกันเท่านั้นแหละครับ
อ้าวฝืนฝืนไม่ฝืนขามาโดนตรงไหนก็มีอาการครับโดนบนก็เมาโดนขาเอายางยางครับยางยางเหมือนจะมีปัญหาแล้วครับตอนนี้รอดไม่รอดอีกหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิเลยครับ
โอ้ยนี่ครับเมืองโคราชดาร์บี้แมตช์เลยครับนักชกจากนครราชสีมาด้วยกันอายุเท่ากันด้วยครับยี่สิบเอ็ดปีโอ้โหเดือดเดือดเลยครับ นี่ไฟแดงเจมส์ศักดิ์น้องโจดาบรันสารคามน้ำเงินแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าเก้าโอ้โหอ่ะแต่ตอนนี้ทำท่าฟื้นทำท่าฟื้นแล้วครับแสงเทียนจิ๋วฝ่ายน้ำเงินโอ้แต่ว่าขาแม่โดนขายังมีสะดุ้งอยู่ครับพี่อาลี
โอ้โหโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับทั้งหมัดทั้งโดนเจาะยาง
วงนอกกับวงในครับนอกเป็นของมุมแดงมาแต่ในนี่แทงเจ็บเหลือเกินครับน้ำเงินอ่าแสงเทียนจิ๋วอยู่ห่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาหักต้องติดตัวต้องเดินชวนทะเลาะต้องหายใจรดต้นคออย่างเดียวครับ
นี่ครับว่าค่ายใหญ่ยี่ห้อดังโคจรมาเจอกันก็มันแบบนี้แหละครับ โอ้นี่ไฟแดงว่ายี่ห้อน้องโจดาบรันสารคามครับหาค่ายเบอร์หนึ่งของสารคามของภาคอีสานเลยน้ำเงินนี่ก็หาเบอร์ต้นนครบาลครับทีเด็ดเก้าเก้าโอ้โหดูมาเดือดแล้วครับตอนนี้ยกสามไม่สนแล้วแสงเทียนจิ๋วเดินเดินเดินเข้าไปมาแต่ว่าอย่าพลาดโดนของหนักของแรงของเจ้าเจมส์ศักดิ์นะ
ดูว่าเจมส์ศักดิ์เองนี่มาชกในเกมตั้งรับนะครับโดนเบียดรูปร่างเสียเปรียบด้วยนะครับแสงเทียนจิ๋วต้องชนปล้ำในไปเรื่อยแล้วก็ทำได้ดีเลยนะครับยกนี้นี่พอถึงตัวเบียดเข้าไปเจมส์ศักดิ์พยายามจะตั้งกำแพงหน้าไว้เอาละครับแต่ว่าดูครับมาแต่ละเม็ดนี่แรงๆเลยครับ
โอ้โหคู่นี้นี่กลายเป็นแหมถูกคู่ครับถูกคู่ถูกเวลาครับไม่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปอ้าวอยู่ฮะโดนขาอีกแล้วกระเด้งกระเด้งโอ้ยมาบวกศอกครับ หล่นเลยครับจังหวะกระโจนเข้าหาโดนศอกพอดีครับ
โอ้รางวัลจากคาทัศน์ออกอีกแล้วนะครับโอ้โหน็อกภายในสามยก นี่แหละครับโอ้ยผู้ชนะครับเจมส์ศักดิ์น้องโจดาบรันสารคามครับโอ้โห มาประเดิมสีเสื้อใหม่อย่างหล่อเลยครับโอ้โหดูครับ มาเชื่อว่าคุณโจคุณโจดาบรันสารคาม ว่าโอ้โหดูครับมาเจาะยางเจาะยางโอ้โหนี่ครับ ศอกซ้ายครับหลับกลางอากาศเลยครับ โอ้โหสุดๆเลยครับมาวันนี้